หมูพอเพียง สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้เวลาเหมาะสมแล้ว ทุเรียนเพิ่นโทรมาว่าทุเรียนมันแก่แล้ว เฮาก็ว่าหนามแห้ง ร่องเขียว หนามเป็นก้านสากๆ แล้วก็กิ่งไข่แล้วก็ถือว่าเหมาะสมแล้ว มันไว้มี
สมบูรณ์
สมบูรณ์ เพิ่นว่าได้ประมาณ 110 วัน สิเป็นร้อย ครับ ทรงสวยพี่น้อง ทุเรียนปลอดสารพิษของอาจารย์วิสิทธิ์ แก้วคำแสน
แก้วคำแสน
อยู่กระนวน
กระนวน
เป็นสวน นี่เขาเรียกว่าเอโคดิก
เฮามาจอง
ปลอดภัยสารพิษ เฮามาจองไว้
เฮามาจองไว้
จองไว้ห้าหน่วยพี่น้อง ก็เลย
คลิปนี้มาเอาแม่นบ่
แม่น บัดนี้ก็เลยว่าของแท้เลยพี่น้อง ตัดมาแล้วหน่วยหนึ่งแล้วครับตัวเนี้ย นี่ครับพี่น้อง ก็คือหน่วยใหญ่สวยงามพี่น้อง ก็เฮาก็ฝึกไว้ แก่ไปมี
เสียงเป็นตึงๆ เนาะ
ตึงๆ
เออ ตึง คันเสียงปุ๊บๆ นี่บ่ได้แม่นบ่
แม่น ตึงๆ เพิ่นว่า มันมีหน่วยหนึ่งหล่นตึงพี่น้อง นี่
หล่นก่อนกำหนด
หล่นแล้ว สงสัยเป็นสัญญาณที่ดี สิแก่แล้วก็ตามนั้นพี่น้องเนาะ ตอนนี้จะเริ่มตัดเลยนะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ทุเรียนอาจารย์วิสิทธิ์ แก้วคำแสน อำเภอกระนวน
อำเภอกระนวน
จังหวัดขอนแก่นครับ
แม่น
สุดยอดครับ แม่นไหมมี
แม่น